สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูตาลจะมาสอนเรื่องระบบย่อยอาหารไปเรียนกันเลยค่ะ
อาหารหมายถึงการเปลี่ยนแปลงโมเลกุลของสารอาหารให้มีขนาดเล็กลง จนร่างกายสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้ แบ่งออกเป็นสองประเภท คือ หนึ่ง การย่อยเชิงกล เป็นการย่อยอาหารโดยไม่ใช้เอนไซม์ ได้แก่การบดเคี้ยวอาหารในปาก การบีบตัวของทางเดินอาหาร ซึ่งจะพบในหลอดอาหาร กระเพาะอาหาร และลำไส้เล็ก สอง การย่อยเชิงเคมี เป็นการย่อยอาหารโดยใช้เอนไซม์ ย่อยสลายสารอาหารประเภท คาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน ซึ่งจะพบได้ที่บริเวณปาก กระเพาะอาหาร และลำไส้เล็กค่ะ อวัยวะในระบบย่อยอาหารนะคะ ก็จะประกอบไปด้วย ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ตับ ตับอ่อน ถุงน้ำดี ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารหนัก เรามาดูหน้าที่ของอวัยวะในระบบย่อยอาหารกันค่ะเด็กๆ เมื่อเราเริ่มรับประทานอาหาร อวัยวะแรกในระบบย่อยอาหารก็คือปาก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของทางเดินอาหาร ประกอบด้วยสามส่วนคือ ฟัน ลิ้น และต่อมน้ำลาย โดยฟันจะทำหน้าที่บดเคี้ยวอาหารให้เล็กลงก่อนกลืน จากนั้นลิ้นจะช่วยคลุกเคล้าอาหาร ช่วยในการกลืนและรับรสชาติของอาหาร ต่อมน้ำลายจะสร้างน้ำลายที่ประกอบด้วยน้ำย่อยที่ใช้ในการย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลค่ะ ซึ่งเด็กๆจะสังเกตได้จากเวลาที่เราอมข้าวไว้ในปาก เราจะรู้สึกหวาน ก็เพราะว่าน้ำย่อยหรือเอนไซม์อะไมเลสในปากจะช่วยย่อยแป้งให้เป็นน้ำตาลนั่นเองค่ะ อาหารที่เคี้ยวละเอียดแล้วเราก็จะกลืนผ่านหลอดอาหาร ซึ่งเป็นท่อตรงยาวประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตร โดยมีการหดตัวและคลายตัวของกล้ามเนื้อ ส่งอาหารจากปากไปยังกระเพาะอาหาร เมื่ออาหารเคลื่อนที่มาถึงกระเพาะอาหาร ซึ่งมีลักษณะเป็นถุงรูปตัวเจ ผนังด้านในมีลักษณะเป็นคลื่นอยู่ในช่องท้องค่อนไปทางด้านซ้าย กระเพาะอาหารมีหน้าที่สร้างกรดไฮโดรคลอริก ทำให้กระเพาะมีสภาพเป็นกรด นอกจากนี้ก็ยังสร้างน้ำย่อยหรือเอนไซม์เพปซิน เพื่อย่อยอาหารประเภทโปรตีน จากนั้นอาหารก็จะถูกส่งจากกระเพาะอาหารเข้าสู่ลำไส้เล็ก ซึ่งลำไส้เล็กจะมีลักษณะเป็นท่อยาวประมาณ หกถึงเจ็ด เมตร ม้วนขดอยู่ภายในช่องท้อง โดยลำไส้เล็กจะมีหน้าที่ที่สำคัญอยู่สองอย่าง คือ หนึ่ง ย่อยสารอาหารทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมัน โดยจะทำงานร่วมกับตับและตับอ่อนในการย่อยสารอาหาร จากนั้นเมื่อย่อยสารอาหารเรียบร้อยแล้ว หน้าที่สำคัญอย่างที่สองก็คือ ลำไส้เล็กจะทำหน้าที่ดูดซึมสารอาหารเข้าสู่กระแสเลือดเพื่อไปเลี้ยงร่างกาย ในการย่อยอาหารประเภทไขมัน ตับซึ่งอยู่ในช่องท้องซีกขวาด้านบนใต้กระบังลม จะทำหน้าที่สร้างน้ำดีมาเก็บไว้ที่ถุงน้ำดี เมื่อมีการย่อยอาหารประเภทไขมัน น้ำดีจากถุงน้ำดีจะถูกส่งไปยังลำไส้เล็ก เพื่อช่วยทำให้ไขมันแตกตัว ทำให้ไขมันสามารถย่อยได้ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีตับอ่อนซึ่งอยู่ในช่องท้องหลังกระเพาะอาหาร ทำหน้าที่สร้างน้ำย่อย ที่ใช้ในการย่อยสารอาหารทั้งประเภทโปรตีน คาร์โบไฮเดรต และไขมัน ที่ลำไส้เล็ก เมื่อลำไส้เล็กทำหน้าที่ย่อยอาหารและดูดซึมสารอาหารเรียบร้อยแล้ว จะส่งต่ออาหารนั้นมายังลำไส้ใหญ่ ซึ่งมีความยาวประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ หก เซนติเมตร โดยลำไส้ใหญ่จะทำหน้าที่ดูดซึมน้ำ วิตามิน และเกลือแร่ จากอาหารที่เหลือจากการย่อยและดูดซึมนั้น จากนั้นกากอาหารที่เหลือจากการดูดซึมน้ำ วิตามิน และเกลือแร่ จะถูกส่งไปยังไส้ตรง เพื่อจะขับออกจากร่างกายต่อไป กากอาหารจะถูกเก็บสะสมและรวมกันอยู่ที่ไส้ตรง จากนั้นร่างกายก็จะกระตุ้นให้ทวารหนัก ซึ่งเป็นรูเปิดตรงส่วนปลายของทางเดินอาหาร ขับกากอาหารออกมา ในรูปของอุจจาระนั่นเองค่ะ เด็กๆเห็นแล้วว่ากว่าที่อาหารจะถูกย่อย ดูดซึม และขับกากอาหารออกมานั้น จะต้องผ่านการทำงานของอวัยวะหลายๆอวัยวะ เราจึงต้องดูแลระบบย่อยอาหารให้ดี มาดูกันเลยค่ะ ข้อควรปฏิบัติในการดูแลรักษาระบบย่อยอาหาร ก็คือการรับประทานอาหารที่ปรุงสุกใหม่ รับประทานอาหารที่มีใยอาหารสูง ซึ่งก็ได้แก่พวกผักและผลไม้ต่างๆ รับประทานอาหารให้ครบสามมื้อและตรงต่อเวลา มีการออกกำลังกายสม่ำเสมอ และดื่มน้ำอย่างน้อย หกถึงแปด แก้ว หรือ สอง ลิตรต่อวัน สำหรับข้อควรหลีกเลี่ยง ก็คือหลีกเลี่ยงการทานอาหารรสจัด อาหารที่ติดมันหรือไขมันสูง การสูบบุหรี่ และการดื่มแอลกอฮอล์ หากเราปฏิบัติได้ เราก็จะมีร่างกายที่สมบูรณ์ แข็งแรงค่ะเด็กๆ
ค่ะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เรื่องระบบย่อยอาหารกันไปแล้ว คุณครูก็หวังว่านักเรียนจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะคะ และเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย